สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวภาพจากตัวเลนส์ เซเว่น Artisan ไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะครับ หกสิบ มิล f สองจุดแปด เป็นเลนส์ fix นะครับ แต่มันจะ macro ได้อ่าตัวนี้เป็น manual focus นะครับ ปรับ F ตรงนี้นะ ปรับ F ตรงนี้ อ่าหมุนตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยปรับ F นะครับตัวขีดตรงนี้เป็น F ตัวนี้เป็นปรับโฟกัสนะครับ แต่ตัวนี้มันจะตลกนิดนึงก็คือ อ่าถ้าเราปรับโฟกัสเนี่ยให้มันใกล้เนี่ยมันจะยื่นออกมา มาดูตลกตลกนิดนึงนะครับอ่าสภาพมัน อ่า ตัวนี้ใกล้สุดมันจะอยู่ประมาณยี่สิบหกเซนนะครับ เป็น macro แต่ก็กำลังขยายมันไม่ได้เยอะนะครับ มันหนึ่งต่อหนึ่ง ใกล้สุดก็คือยี่สิบหกเซนก็นับจากอะไร ซี ซี ดี นะครับอ่าถึงวัตถุได้ยี่สิบหกเซนนะ ก็ไม่ได้ใกล้มากกำลังขยายก็ไม่ได้ ทางผมเคยถ่ายก็ถ้าเทียบกับตัว ไอ้อะไรนะท่อท่อต่อบางทีท่อจะได้เยอะกว่าอีกนะอ่า แต่ตัวนี้เป็นเมาส์ตรงนะครับ เมาส์ อาร์ เอฟ ใช้กับ อันนี้ผมใส่กับ อาร์ พี นะ ใส่ได้เลยแต่ แต่ไม่ใช่ว่าใช้ได้เลยนะครับ เราต้องมาเซตค่านะ อันแรกก็คือ ต้องปรับเมนูก่อนนะครับ เมนูให้ ให้เลือกเป็นคูณ หนึ่งจุดหก นะ เพราะมันไม่ใช่เป็น เมาส์ของ มันเป็นเมาส์ อาร์ เอฟ จริง แต่มัน น่าจะเป็นเหมือนกับใช้ ซี ซี ดี ไอตัว อาร์ เอส นะครับ ตัวคูณนะนะ นะครับ เราต้องปรับเป็น หนึ่งจุดหก นะ เพราะเราไปปรับเป็น full เนี่ย มันจะติด นะครับปึ๊บ ถ้าเราปรับให้มันเป็น full ปุ๊บเนี่ย อ่า อ่า มันจะติดขอบดำๆเห็นไหมครับ อ่า เนี่ยขอบดำๆนะ เราต้องปรับให้เป็น หนึ่งจุดหก นะครับ อย่าลืม แล้วก็ตรงเนี้ย นะครับ ตรงเมนูเหมือนกัน เราต้องมาปรับไอ้ตรงนี้ให้เป็น ใช้งานโดยไม่ไม่ใช้เลนส์นะครับ ตรงนี้ต้องเปิดอย่าลืมนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งก็ อ่า ตัว นานๆปรับทีลืมเหมือนกันนะครับ ไอ้ peaking นะครับ อ่า นะครับ ตั้งค่าเน้นจุดโฟกัสนะครับ หรือ peaking เนี่ย อ่า ให้เปิดนะครับ แล้วก็สูง แล้วก็สีแล้วแต่เราเลือกนะครับ จะเอาแดงเหลืองน้ำเงิน แต่ผมถนัดสี อ่า ที่อย่าลืมนะครับ อ่า ที่แปดนะ นานๆปรับทีก็ลืมๆเหมือนกัน ไอ้ตรงนี้ต้องใช้นะครับ ไม่งั้น แต่ตัวเนี้ยถ้าคนคิดว่า ตาเราโอเคนะ ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ตัว peaking มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือ อ่า ปึ๊บ อ่า หนึ่งจุดหก นะครับ ปั๊บ เวลาที่เราโฟกัสนะครับ เวลาที่เราโฟกัสเนี่ย แล้วเดี๋ยวโฟกัสแล้วอ่ามันจะเห็นสังเกตไหมมันจะเป็นแดงๆขึ้นมานิดนึง อ่านะครับก็คือถ้าเราโฟกัสตรงแล้วเนี่ย ขอบอ่ามันจะเห็นเป็นแดงๆนะครับ แค่นั้นนะครับ อ่าแค่นั้นนะครับพอเราเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปได้เดี๋ยวมาดูรูปกันนะที่ถ่ายแล้วเป็นยังไง อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างภาพคร่าวๆนะครับ ก็ถ่าย ทั่วไปนะไม่มีไม่มีนางแบบเหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็คือให้เห็นว่า F ต่างกันความชัดลึกก็ประมาณนี้นะ ครับอ่านี่โฟกัส สัตว์แต่ก็ลำบากกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่นิ่งให้ให้ถ่ายนะแต่ถ้าโฟกัสเข้าก็พอได้นะครับนะ ทั่วไปนะครับอ่า โฟกัสนี้นะครับส่วนใหญ่ก็มันเป็น manual นะอย่าลืมนะครับมันก็ต้องใช้ มันอาจจะ แต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันนะครับผมก็ สายตาไม่ค่อยดีแล้วส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ไอ้ peaking ปรับใช้ปรับสีไอ้โฟกัสที่บอกช่วงแรกครับให้เป็นสีแดงแล้วก็ถ้ามันแดงๆแล้วผมก็ถ่ายเอานะครับ อันนี้ก็เทียบ F ต่างๆให้ดูนะครับอันนี้เปิดกว้างสุดแล้วก็ค่อยๆหลีลงมา ทีละ stop ทีละ stop นะครับ สุดท้ายก็อ่าก็จะ ชัดลึกประมาณนี้นะครับส่วนตัวมันก็ ถ้าโฟกัสเข้าก็พอได้นะครับนะ อ่าเนี่ยถ้าโฟกัสเข้าก็พอได้นะ ฉากหลังก็เบลอได้เลยนะ อันนี้ลองใช้แบบ macro หนึ่ง ไอตัวนี้มันกำลังขยายไม่สูงนะครับ อ่ามันหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นเองไม่ใช่สองต่อหนึ่ง มันก็จะถ่าย ประมาณนี้นะแต่ก็อันนี้ผมใช้ F กว้างสุดนะครับเพราะว่าข้อเสียของการถ่าย macro เนี่ย D O F มันบาง D O F มันบางก็จะลำบากหนึ่งถ้าใช้ F พวก ประมาณแปดอะไรเนี่ยมันต้องใช้แฟลชใช้ไฟช่วยนะครับนะ ก็เลย อันนี้ถ่ายแมวนะกว่าจะถ่ายได้แต่ละทีก็ลำบากกันเพราะไม่ค่อยนิ่ง อ่า นั้นมามองทีก็กดทีนะครับกดที ประมาณนี้นะครับอ่า ก็คือถ้าถ่ายเอาไปถ่ายทั่วไปก็โอเคนะแต่อย่าลืมว่ามัน มันคูณ หนึ่งจุดหก ด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สำหรับ full frame นะมันเป็น auto คูณ อ่าถ้าใช้พวก ไอ ซีรีส์ R ใหม่ๆอย่างพวก อาร์ ห้าสิบ อาร์ หนึ่งร้อย R อะไรพวกนี้มันก็จะจะพอดีนะแต่ถ้าใช้พวกพวก อาร์ พี อาร์ ห้า อาร์ ห้า อาร์ หก ที่มันเป็น full frame เนี่ยก็ต้องเป็นตัวคูณนะครับแล้วพอคูณผู้ภาพก็จะเหลือประมาณแค่สิบ สิบเมกะพิกเซลเท่านั้นนะนะครับก็ประมาณนี้ตัวอย่างภาพคร่าวๆนะครับใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับตัวนี้มันจะมีอย่างที่บอกมันจะมี Mark หนึ่ง กับ Mark สอง นะตัว Mark หนึ่ง ไม่เท่าไหร่นะครับจะอยู่ สองพัน กลางๆแต่ล่าสุดเดี๋ยวผมไปดูมันเหมือน สองพันเก้าร้อย มั้งตอนนี้ผม วันนี้ผมทำคลิปเนี่ยถ้าเป็นตัว Mark สอง เนี่ยก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน แล้วแต่ร้านนะครับก็ลองไปหาดูได้เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจแต่ถ้าใครไม่ถนัด manual เนี่ยก็ไม่ได้แนะนำนะครับ อ่าแต่ถ้าเอาไปถ่าย macro เลยผมก็ยัง ยังสู้ท่อไม่ได้เลยนะความรู้สึกผมนะกำลังขยายนะในเรื่องของกำลังขยาย นะครับท่อ macro เนี่ย แต่ถ้าเอามา ถ่ายทั่วไปถ่ายอะไรชอบ manual นี่ก็ลองได้นะครับอ่าก็โอเคนะครับ แต่ถ้าบอกแล้วแต่ถ้าปัญหาคือถ้ามองมันคูณ หนึ่งจุดหก เนี่ย ก็จะประมาณเท่ากับเท่าไหร่ประมาณร้อยถ้าเทียบกันว่าเป็นประมาณร้อยสองนะ อ่ามันก็จะต้องใช้พื้นที่พอสมควรนะครับถ้าไปถ่ายใน indoor เนี่ยอาจจะถ่ายคาเฟ่ถ่ายอะไรอาจจะไม่จะถอยไม่ไม่ไหวนะไม่มีที่ให้ถอยแต่ถ้าไปถ่าย outdoor น่าจะสบายนะครับ แสงดีก็พอได้นะอ่าอย่างที่ให้ดูนะครับ อยู่ที่โฟกัสด้วยนะครับอยู่ที่ตาเราด้วยนะ แต่ละคนก็ใช้ตรงสายตาการโฟกัสเพราะมันไม่ใช่ระบบ auto นะเป็น manual ล้วนๆเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ